ดูพระสมเด็จองค์นี้กันนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จที่ผมทำลงสอบถามไปว่าเป็นพระสมเด็จของพระเกจิท่านใดวัดไหนตอนที่ผมได้มานะครับ ผมไม่ทราบที่เลยว่าพระสมเด็จแบบนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อท่านใดนะครับ แต่ว่าพิมพ์ทรงขององค์พระเนี่ยมีเอกลักษณ์ฐานเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับเป็นชั้นๆเลย แล้วก็จะมีวงรัศมีของฐาน แกะพิมพ์ได้สวยงามพลิกด้านหลังเนี่ยเป็นรอยแบบปัดๆนะครับด้านหลังองค์พระพระสมเด็จองค์นี้นะครับผมทำลงสอบถามไปนะครับก็มีพี่ท่านหนึ่งมาช่วยบอกนะครับว่าเป็นพระสมเด็จของวัดละหารจังหวัดนนทบุรี ผมก็ทำการค้นหาข้อมูลนะครับก็เจอว่าเป็นพระสมเด็จของวัดละหารจริงๆนะครับเขาเรียกว่าพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วง ผมก็เลยนำมาทำเป็นคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับแล้วก็นี่ผมได้ล็อกเก็ตมาด้วยนะครับเป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อเปลี่ยนวัดละหารปี 2516 นะครับล็อกเก็ตแบบนี้นะครับพบเจอน้อยเหมือนกันก็คือเป็นวัดเดียวกันนะครับวัดละหารจังหวัดนนทบุรี ส่วนพระสมเด็จเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อเปลี่ยนหรือว่าเป็นของหลวงพ่อสำรวยนะครับอันนี้ก็นำมาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆดูเผื่อไปเจอนะครับก็จะได้ทราบที่ว่าพระสมเด็จพิมพ์ทรงแบบนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วง วัดละหารจังหวัดนนทบุรี